สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ปกติแล้วเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้เปิดเผยตัวตน สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนผมเป็นคนอายกล้องครับผม ผมเป็นคนอายกล้อง ปกติแล้วเนี่ย ผมจะมีอาชีพเสริมในการเลี้ยงไก่หางยาวญี่ปุ่นครับผม ผมจะมี เขาเรียกว่าไก่ onagadori อะไรประมาณเนี้ยครับผม แต่ว่า ปกติจะไม่ค่อยได้ออกกล้องครับ ผม <laughs> พอดี เห็นรายการเชฟกระทะห้างวะ เห็นรายการเชฟกระทะห้างนี่เล่าเอ่อ เล่าเอ่อเฮ็ดช่องเล่าได้เงินล้านเงินหยังจั่งซี้นะครับผม ก็เลยเอ่อ เล่านี่เป็น เป็นแรงบันดาลใจนะครับเกินว่าหยังเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากเฮ็ดช่องคือเพิ่นแต่เจ้าของบ่มีความ บ่มีบ่บ่ถนัดเรื่องนี้บ่ถนัดเรื่องสิเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังบัดทีนี้เป็นคนอายกล้องบ่ค่อยเปิดเผยตัวตนครับผม อาชีพผมนี่ก็คือค้าขายครับผม ผมค้าขายเครื่องมือเกษตรค้าขายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าผมนี่ก็เลี้ยง ผมจะมักเลี้ยงสัตว์สาวาสิ่งนะพวกนกพวกหนูพวกหมู่นี้ ผมก็เลยได้เอาไก่หางยาวญี่ปุ่นมาเลี้ยงนี่แหละครับผม